ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเมียนมานะคะก็นำคณะเดินทางไปดูงานที่รัสเซียค่ะกลับถึงเมียนมาพร้อมประกาศว่าจะมีการร่วมมือวางแผนการเลือกตั้งด้วยค่ะ
Arrived back Yangon on twelfth September.
เอ็ม อาร์ ที วี สื่อเมียนมา
They were welcomed back by Yangon Region Government Advocate General U Htay Aung and the officials from Regional Election Commission Office
รายงานว่าวันนี้อูเต็งโชประธานคณะ กรรมการการเลือก ตั้งเมียนมา และคณะเดิน ทางกลับถึงเมียนมาแล้ว
and Yangon Region
หลังเดินทางไปดูงานที่รัสเซียระหว่างวันที่
Election Subcommission Office,
ห้า ถึง สิบสอง
respectively.
กันยายนค่ะ
During the visit, Myanmar delegation signed M O U at Russian Federation
ระหว่าง การเยือนมีการลง นามบันทึกความเข้าใจระหว่าง รัสเซียและเมียนมา ว่าด้วยความร่วมมือในกิจกรรมการเลือกตั้งที่รัฐบาลทั้งสองฝ่าย
Commission Office in Moscow on seventh September in order to implement the cooperation for the election matters between the election commissions
วางแผนเตรียม การจัดการเลือกตั้งใน อนาคต ที่ถูกวิจารณ์ว่าจะ ไม่เสรีและไม่เป็นธรรม
of the two countries. On eighth September, Myanmar delegation visited the Information Center of Central Election
ผู้แทนเมียนมา ระบุว่าการเยือนในครั้งนี้ ยังได้ศึกษา กระบวนการเลือกตั้งของ รัสเซีย และเงื่อนไขในการจัดการเลือกตั้ง ก่อนหน้านี้กกต.เมียนมาก็เดินทางไปดูงานการเลือกตั้งที่กัมพูชาแต่ยังไม่มีการยืนยันว่าจะมีการจัดการเลือกตั้งเมื่อไหร่ รัสเซียเรียกได้ว่าเป็นพันธมิตรที่แนบแน่นกับรัฐบาลทหารเมียนมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
လွန်ခဲ့တဲ့နှစ် ပေါင်းသုံးဆယ် လောက်က အခြေအနေ အခက်အခဲ များစွာ
การให้การสนับสนุนด้านอาวุธหลังรัฐบาลทหารเมียนมาเผชิญแรงกดดันหลังก่อรัฐประหาร
ရှိ ခဲ့ပြီးအဲ အောင်ကျော် လွှားလာခဲ့ ပြီးတော့မှ ဒီတော့တာဝန် ယူတဲ့ ဆယ်စု နှစ်ကာလ ကျော်ကျော်လောက် တွင်းမှာရုရှားနိုင်ငံ တကယ်ကိုကြီးတဲ့
พลเอกอาวุโสมินอองหลายก็เป็นคนแรกๆนะคะที่ออกมาสนับสนุน
ကမ္ဘာ ထိပ်တန်း နိုင်ငံတစ်ခုရောက် ရောက်ရှိနေ ဖြစ်ပါတယ်။ဆိုတော့ကျွန်တော် မြန်မာထွေနေ နဲ့ဘလို့ရဲ့ ဦးဆောင်မှု
ว่าปฏิบัติการทางทหารต่อยูเครนของรัสเซียนั้น
ခေါင်းဆောင် မှုလည်း များစွာ ချီးကျူးဂုဏ် ပြုပါကြောင်း ပြောလိုပါတယ်။
เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ค่ะ
ဆိုတော့ ကမ္ဘာ ခေါင်းဆောင်တစ် ခု ပြောဖြစ်ပြီးတော့မှကမ္ဘာရေးကိစ္စများကိုလည်းတမတမကြည့်ကြမှန်မှန်ကန်ကန်နဲ့လုပ်ဆောင်နေတာ။